สวัสดีและทักทายแฟนๆชาวลูกหนังทุกท่านกันด้วยนะครับ และในวันนี้ครับกับโปรแกรมในวันหยุดสุดสัปดาห์ประจำวันเสาร์ที่ 15 มิถุนายน 2567 ซึ่งในตอนนี้ครับก็เป็นวันที่ 2 แล้วนะครับกับศึกยูโรรอบสุดท้ายที่ทัพอินทรีเหล็กเยอรมันจะเป็นเจ้าภาพ และกับโปรแกรมในวันนี้ครับผมก็ได้มีเกมคู่เดือดๆมันๆกับในเกมกลุ่ม Group of Death ในกลุ่ม B ให้ได้ตามกันครับซึ่งก็จะมีเกมคู่ไหนกันบ้างนั้น และกับทิศทางก็จะถูกอกถูกใจกันบ้างหรือเปล่า เราก็มาตามลุ้นตามเชียร์ในทั้ง 4 คู่ไปพร้อม ๆ กันเลยนะครับแต่ก่อนอื่นครับที่เราจะไปดูโปรแกรมกัน ผมก็ขอไปสรุปผลงานกับทิศทางที่ได้ให้ไปในช่วงค่ำคืนที่ผ่านมาก่อนครับสำหรับแนวทางที่ได้ให้ไปในช่วงค่ำคืนที่ผ่านมานะครับซึ่งในตอนนี้ก็จบไปแล้วเพียงแค่ 2 คู่จาก 4 คู่ที่ให้ไปครับโดยที่คู่แรกที่เปิดหัวมาก็ถือว่าทิศทางก็ดีครับเพราะว่าทางด้านซันสวานก็สามารถไล่ตามตีเสมอทางด้านออกายไปได้ด้วยสกอร์1-1ครับและจากแนวทางที่ผมก็ได้ให้อยู่ทางฝั่งซันสวานไปก็จึงทำให้แนวทางของเราในเกมคู่นี้ก็ชี้ถูกจุดเข้าเป้าใสๆไปครับส่วนอีกหนึ่งคู่นะครับคู่นี้ก็ถือว่าเละเทะเลยครับเพราะเกมที่เยอรมันเจอกับทางด้านสกอตแลนด์ผมก็กลับให้อยู่ทางฝั่งของสกอตแลนด์ครับซึ่งในเกมนัดนี้เจ้าภาพเยอรมันก็เปิดบ้านถล่มสกอตแลนด์ไปได้ด้วยสกอร์ถึง5-1ครับก็จึงทำให้แนวทางของเราในคู่นี้ก็กู่ไม่กลับเลยครับพลาดเป้าไปแบบไม่น่าให้อภัยครับส่วนอีก2คู่นะครับก็จะเป็นเกมที่อาร์เจนตินาจะพบกับทางด้านกัวเตมาลาซึ่งคู่นี้ก็จะลงสนามในเวลา 7 นาฬิกาครับและอีกหนึ่งคู่ครับเอลซัลวาดอร์ก็จะพบกับเปรูคู่นี้ก็จะลงสนามในเวลา 7:30 นาทีครับและสำหรับโปรแกรมทั้ง4คู่นะครับก็จะมีเกมยูโรรอบสุดท้ายอยู่ด้วยกัน3คู่ครับก็จะมีเกมที่ทางด้านฮังการีจะพบกับสวิตเซอร์แลนด์เกมต่อมาครับสเปนก็จะพบกับทางด้านโครเอเชียและอีกหนึ่งเกมครับอิตาลีก็จะพบกับทางด้านแอลเบเนียส่วนอีกหนึ่งเกมนะครับที่ก็ได้มีมาฝากกันก็จะเป็นเกมอุ่นเครื่องครับโดยที่ทางฝั่งของโคลัมเบียก็จะพบกับทางด้านโบลิเวียและก่อนที่เราจะไปฟังแนวทางกันครับก็ฝากกันไว้ด้วยกับช่องทางติดต่อ @s74 ตัวที่เราจะได้ใช้เป็นช่องทางในการแลกเปลี่ยนข้อมูลข่าวสารกันเพิ่มเติมนะครับเราก็มาเริ่มกันก่อนที่เกมในกลุ่ม A นะครับซึ่งในเกมนี้ฮังการีก็จะพบกับทางด้านทัพดินแดนแห่งนาฬิกาสวิตเซอร์แลนด์ครับซึ่งในเกมคู่นี้นะครับก็จะฟาดแข่งกันที่สนามโคโลสเตเดียมหรือชื่อเดิมก็จะเป็นทางด้านไรเอเนกีสตาดิโอนครับโดยที่ราคาไมกันใน rate ราคาแรกก่อนเกมก็อยู่ที่ราคาปอปาตากลมครับสำหรับทางฝั่งของฮังการีนะครับกับศึกยูโรใน4ปีก่อนพวกเขาก็จอดป้ายไปเพียงแค่รอบแบ่งกลุ่มเท่านั้นครับแถมยังไม่พอก็ยังไม่สามารถเก็บมาได้เลยแม้แต่คะแนนเดียวส่วนกับเป้าหมายของพวกเขาในครั้งนี้ก็น่าจะเป็นการผ่านเข้าไปสู่ในรอบน็อกเอาท์ให้ได้ครับซึ่งถ้าเรามาดูจากผลงานของฝั่งฮังการีเองนะครับผลงานจากสถิติ5เกมที่ออกมาก็ถือว่าทำได้ดีเลยทีเดียวครับเพราะในตอนนี้ครับฮังการีก็มีเกมที่แพ้กับทางด้านไอร์แลนด์มาเพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นนะครับโดยที่ในผลงานที่เหลือก็ยังเก็บชัยชนะมาได้ทั้งหมดถึง4เกมและกับผลงานในนัดล่าสุดนะครับฮังการีก็เพิ่งจะเปิดบ้านเรียกความมั่นใจด้วยการเอาชนะอิสราเอลไปแบบสบายๆด้วยสกอร์3-0ครับส่วนผลงานของทางฝั่งสวิตเซอร์แลนด์เองนะครับแม้ว่าพวกเขาจะไม่ใช่ทีมเต็งในยูโรหนนี้แต่ถ้าเราจะสังเกตในยูโรครั้งที่ผ่านมาครับสวิตเซอร์แลนด์ก็มักจะผ่านเข้ามาเล่นในศึกยูโรรอบสุดท้ายได้บ่อยครั้งครับซึ่งกับผลงานในศึกยูโรรอบใน4ปีที่แล้วเส้นทางของสวิตเซอร์แลนด์ก็จบลงอยู่ที่รอบ8ทีมสุดท้ายนะครับจากการแพ้จุดโทษให้กับทัพกระทิงดุสเปนไป ส่วนในผลงานในช่วงที่ผ่านมานะครับทางฝั่งของสวิตเซอร์แลนด์หลังจากที่ก็ได้คว้าโควต้าผ่านเข้ามาเล่นในรอบสุดท้ายได้แล้ว ผลงานของพวกเขาก็ drop ลงไปเยอะเลยทีเดียวครับโดยก็มีอยู่ช่วงหนึ่งนะครับที่ทางฝั่งของสวิตเซอร์แลนด์ก็ไม่สามารถเก็บชัยชนะมาได้เลยถึง 5 เกมติดต่อกัน ซึ่งในส่วนผลงานใน 5 เกมหลังนะครับสวิตเซอร์แลนด์ก็มีเกมที่เก็บชัยชนะไปได้ 2 เกม เสมอไปอีก 2 แล้วก็แพ้กับทางด้านโรมาเนียในเกมรอบคัดเลือกนัดสุดท้ายไป 1 เกมครับส่วนในผลงาน 2 เกมหลังนะครับสวิตเซอร์แลนด์ก็อุ่นเครื่องเอาชนะเอสโตเนียมาได้ด้วยสกอร์ 4-0 แล้วก็เปิดบ้านเสมอให้กับออสเตรียไปด้วยสกอร์ 1-1 ครับซึ่งถ้าเราจะมาดูผลงานในการเจอกันของคู่นี้ครับจากสถิติที่ออกมา 2 ทีมก็เคยเจอกันมาเพียงแค่ 2 ครั้งเท่านั้นครับและผลงานครับก็เป็นทางฝั่งของสวิตเซอร์แลนด์ที่ก็เอาชนะฮังการีไปได้ทั้ง 2 ครั้งครับโดยเกมนัดแรกที่เจอกันฮังการีก็เป็นฝ่ายเปิดบ้านพ่ายก่อนด้วยสกอร์ 2-3 ครับและอีกหนึ่งเกมครับสวิตเซอร์แลนด์ก็กลับมาเอาชนะทางด้านฮังการีได้อีกด้วยสกอร์ 5-2 ครับเรามาดูทางด้าน line up และ 11 ตัวที่คาดว่าจะลงสนามเป็น 11 ตัวจริงในเกมนัดนี้กันบ้างนะครับโดยในเกมนัดนี้ครับทางฝั่งของฮังการีจากการนำทีมมาโดยของทางด้านกุนซืออย่างมาโกรอซี่ก็ได้จะจัดทัพจัดแผนในวันนี้มาในระบบ 3-4-2-1 นะครับโดยที่ในสตาร์ดังของฮังการีในยูโรครั้งนี้ก็จะเป็นใครไปไม่ได้ครับนอกจากกองกลางของลิเวอร์พูลอย่างทางด้านโดมินิก สโบสไลโดยที่ในเกมนัดนี้ครับผู้รักษาประตูก็จะออกสตาร์ทโดยปีเตอร์กูราชีผู้รักษาประตูตัวเก๋าจากอาร์แบไลซิครับส่วนใน 3 ประการหลังก็จะมีอัตเตล่าซาลายกองหลังจากทางด้านไฟบวกวิลลี่ออบานและอดัมแลงจากอาโมเนียนิโคเซียครับส่วนใน4แดนกลางก็จะเป็น4มิดฟิลด์อย่างมิลอสเคอร์เคชอันดรัสเชเฟอร์อดัมนากีและเบนเดกัสโบลาครับส่วนในคู่มิดฟิลด์ตัวทำเกมในวันนี้โรแลนด์ซาลายจากไฟบวกก็จะได้ยืนทำเกมร่วมกับสตาร์ดังของทีมอย่างโดมินิกสโบสไลโดยก็จะมีทางด้านเบอร์นาบาสฟากาศูนย์หน้าตัวเป้าจากวาเลนวาลอสลงสนามออกสตาร์ทเป็นตัวจริงล่าตาข่ายในเกมนัดนี้ครับส่วนทางฝั่งของทีมชาติสวิตเซอร์แลนด์นะครับจากการนำทัพมาโดยกุนซืออย่างมารัตยาคินในเกมนัดนี้พวกเขาก็น่าจะใช้ระบบเดิมที่ใช้อยู่แล้วนะครับโดยผู้รักษาประตูก็จะออกสตาร์ทโดยแยนโซเมอร์จากอินเตอร์มิลานส่วนในลายของ3แผงหลังก็จะได้ผู้เล่น2ดีกรีจากพรีเมียร์ลีกอย่างฟาเบียนแชร์ยืนคู่กับทางด้านมานูเอลอาคันจีและก็จะมีริคาโดโรดริเกสที่จะได้คอยยืนประสานงานร่วมกันนะครับส่วนแผงมิดฟิลด์4รายก็จะมีซินวานวิทเมอร์แดนเอนดอยเรโมฟอร์เลอร์และมิดฟิลด์ตัวเก่าอย่างกรานิตชากาส่วน2แนวรุกตัวปั้นเกมในเกมนี้ก็จะเป็นหน้าที่ของลูเบนวากาสที่จะได้ประสานงานร่วมกับทางด้านเชอร์ดานชากิรีซึ่งก็จะมีศูนย์หน้าตัวเป้าอย่างเซอร์กี้อัมดูนีศูนย์หน้าจากเบอร์ลี่ซึ่งก็เป็นผู้เล่นจากพรีเมียร์ลีกอีกหนึ่งรายครับที่ทางฝั่งของสวิตเซอร์แลนด์ก็ส่งลงประกวดในนัดนี้และถ้าเรามาดู rate ราคาไม่กั้นในตอนนี้ครับจากราคาที่ได้มาก็ยังคงอยู่ที่ราคาปอปาตากลมโดยถ้าอยู่ทางฝั่งฮังการีในตอนนี้นะครับ rate ราคาค่าน้ำผลตอบแทนที่เราจะได้ก็จะได้อยู่ที่ราคา 2.03 แต่ถ้าเราทางฝั่งของสวิตเซอร์แลนด์ในตอนนี้ครับกับ rate ราคาที่เราจะได้ก็จะได้อยู่เพียงแค่ราคา 1.90 ครับและสำหรับกับกระแสทิศทางในฟากฝั่งต่างประเทศในตอนนี้ กระแสที่ออกมาก็ยังคงมีการเอ็นเอียงไปในทางฝั่งของสวิตเซอร์แลนด์มากกว่าในตอนนี้นะครับและมุมมองของผมในเกมคู่นี้นะครับซึ่งผมเองก็ยังคงมองว่า head to head ของคู่นี้ก็ยังคงบ่งบอกอย่างชัดเจนแล้วนะครับว่าก็เป็นทางฝั่งของสวิตเซอร์แลนด์ที่ก็เป็นฝ่ายที่ทำผลงานได้ดีกว่า และถึงแม้ว่าราคาที่ให้มาจะอยู่เพียงแค่ราคาปอปาตากลมในตอนนี้ แต่ด้วยกับกระแสที่ออกมา มันก็ยังคงมีการเอ็นเอียงไปทางฝั่งของสวิตเซอร์แลนด์นะครับและนี่เองครับมันก็ยังจึงทำให้ผมมั่นใจได้ว่าทางฝั่งของสวิตเซอร์แลนด์ก็น่าจะย้ำแค้นฝั่งฮังการีไปได้ในเกมนัดนี้อีกหนึ่งนัดครับดังนั้นกับการชี้ชัดอยู่สวิตไม่คิดนานครับ เกมต่อมาก็จะเป็นเกมในกลุ่ม B หรือกลุ่ม Group of Death ในศึกยูโรหนนี้นะครับ โดยเกมนี้ครับ ทัพกระทิงดุสเปน ก็จะประเดิมสนามพบกันกับทางด้านทัพตามุกโครเอเชียก่อนนะครับ ซึ่งกับราคาไม้กั้นใน rate ราคาแรกก่อนเกมที่ให้มานั้น ในตอนนี้ก็อยู่ที่ราคาครึ่งควบลูกครับ ซึ่งถ้าเราจะมาดูผลงานในการเจอกันของทั้ง 2 ทีมนะครับ จากสถิติที่ออกมาในตอนนี้ก็ถือว่าน่าสนใจเลยทีเดียว เพราะแม้ว่าในการเจอกันใน 6 ครั้ง ทัพกระทิงดุสเปน จะเป็นฝ่ายเอาชนะโครเอเชียไปได้ถึง 3 ครั้งก็จริงนะครับ แต่ถ้าเราจะมาย้อนดูกับเกมที่เจอกันในช่วง 3 เกมหลังครับ เชื่อหรือไม่ครับ ว่าทางฝั่งของทัพกระทิงดุสเปน พวกเขาก็ไม่เคยเอาชนะทางด้านโครเอเชียไปได้เลยแม้แต่เกมเดียว โดยสถิติที่ออกมาครับก็เสมอกันไป 2 เกม แล้วโครเอเชียก็เอาชนะสเปนไปได้อีก 1 เกม ซึ่งกับผลงานในการเจอกันในเกมนัดล่าสุดนะครับ โครเอเชียก็เปิดบ้านเจ๊าให้กับสเปนไปในเกมเนชั่นลีกครับด้วยสกอร์ 0-0 สำหรับทางฝั่งของทัพกระทิงดุสเปนครับกับยูโรในหนนี้ พวกเขาก็ถูกหลาย ๆ สื่อครับออกตัวยกให้เป็นทีมเต็งอันดับที่ 4 ของรายการ โดยที่ในตอนนี้ครับก็จะมีทัพสิงโตคำรามอังกฤษเป็นตัวเต็งในอันดับที่ 1 และถ้าเรามาดูจากผลงานในช่วง 5 เกมของสเปนเองนะครับหลังจากที่สเปนก็มีเกมที่สะดุดแพ้กับทางด้านโคลัมเบีย และก็เสมอให้กับทางด้านทัพแซมบ้าบราซิลมาในเกมในการเฝ้ารังของตัวเองมาทั้ง 2 เกมนะครับแต่กลับในผลงาน 2 เกมหลังสุดครับทางฝั่งของทัพกระทิงดุก็ยังกลับมาแก้ตัวได้ ด้วยการเปิดบ้านถล่มประตูใส่ทางด้านอันดอร่าไปถึง 5-0 และก็เพิ่งจะกดประตูใส่ทางด้านไอร์แลนด์เหนือไปถึงสกอร์ 5-1 ครับส่วนกับผลงานเกมอย่างเป็นทางการในนัดล่าสุดนะครับทัพกระทิงดุก็เพิ่งจะเปิดบ้านเอาชนะจอร์เจียมาได้ด้วยสกอร์ 3-1 ครับก็จึงทำให้ในตอนนี้ในผลงาน 5 เกมหลังครับทัพกระทิงดุสเปนก็เก็บชนะไปได้ 3 เกมเสมอ 1 แล้วก็แพ้ไปอีก 1 เกมครับส่วนผลงานของทางฝั่งโครเอเชียนะครับซึ่งในยูโร 2024 ในหนนี้ พวกเขาก็ไม่มีชื่อติดโผในทีมเต็งเลยนะครับเพราะถ้าดูจากสถิติในยูโรครั้งก่อนๆแล้ว ผลงานของโครเอเชียที่ทำได้ ส่วนใหญ่ก็มักจะทำผลงานได้ไม่ค่อยดีครับแต่ถ้าว่ากับผลงานของโครเอเชียในตอนนี้ก็ถือว่าพวกเขาทำผลงานได้ดีเลยทีเดียวนะครับ เพราะผลงานจาก 5 เกมหลังนะครับ โครเอเชียก็ยังมีเกมที่เสมอให้กับตูนิเซียไปในเกมอุ่นเครื่องไปเพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นครับ ส่วนในผลงานที่เหลือครับ โครเอเชียก็เอาชนะไปได้ทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นการเจอกับอาร์เมเนีย อียิปต์ มาซิโดเนีย หรือแม้กระทั่งทีมทัพฝอยทองอย่างโปรตุเกสที่เจอกันในเกมนัดล่าสุดครับสำหรับรายชื่อ 11 ตัวจริงที่ก็คาดว่าจะลงสนามในเกมนัดนี้นะครับ ทางฝั่งของทัพกระทิงดุสเปน จากการนำทัพมาของทางด้านหลุยส์เดลาฟอนเต้ในเกมนัดนี้พวกเขาก็น่าจะมาในระบบ 4-3-3 ครับ โดยที่ในทัวร์นาเมนต์นี้ประตูมือหนึ่งทัพกระทิงดุก็ยังคงใช้งานทางด้านอูไนซีมอนนะครับ ส่วนในตำแหน่งแผงแบ็กโฟร์4ราย ก็จะนำทัพมาโดย 2 ตัวผู้เล่นจากราชาชุดขาว อย่างดานิเอลคาบาคาว และทางด้านนาโชเฟอร์นันเดสนะครับ ส่วนอีก 2 รายก็จะเป็นโรแมงเลอนอกมอง จากเรอัลโซซิดาดและอันเดรฮาโดกิมาโดแบ็กซ้ายจากไบเออร์เลเวอร์คูเซนครับ ส่วนใน 3 มิดฟิลด์แดนกลาง ก็จะนำทัพมาโดยโรดี้จากแมนเชสเตอร์ซิตี้ ฟาเบียนสลุยจากปารีสแซงต์แชร์กแมง และเปรดี้จากบาร์เซโลนาครับ ส่วนใน 3 ประสานในแนวรุกในเกมนัดนี้ ก็จะผสมผสานระหว่างตัวเก่าและดาวรุ่งนะครับ โดยที่ปีก 2 ข้าง ก็จะใช้งานนิโก้วิลเลียมกับทางด้านรามินยามาล ส่วนในตำแหน่งศูนย์หน้าตัวเป้า ก็จะเป็นตัวเก่าอย่างทางด้านอาวาโรโมราตาครับ ส่วนทางฝั่งของโครเอเชียนะครับ จากการนำทัพมาโดยของกุนซืออย่างดาลาสโกดาลิชในเกมนี้ก็น่าจะมาในระบบเดียวกันนะครับ ก็คือ 4-3-3 โดยผู้รักษาประตูครับ ก็จะออกสตาร์ทโดยโดมินิกลิวาโควิชผู้รักษาประตูจากเฟเนเบเช่จากตุรกีนะครับ ส่วนในแผงแบ็กโฟร์นั้นก็จะนำทัพมาโดยจาสโกกวาดิโอนจากแมนเชสเตอร์ซิตี้โจซิฟสตานิซิสแบ็กขวาจากไบเออร์เลเวอร์คูเซนครับ ส่วนคู่เซนเตอร์แบ็กก็จะเป็นโจซิฟซูตาโรยืนคู่กับทางด้านมารินปอกาซิส ส่วนในสามประสานแผงมิดฟิลด์ครับ ก็จะนำทัพมาโดยห้องเครื่องอย่างลูก้าโมดิช มาเซโลโบโซวิชและมาเตโอโควาซิชนะครับ ส่วนใน 3 แนวรุกก็จะมีโรโวไมเยอร์ อันเดรคามาริช และอันเต้บูดิเมียศูนย์หน้าตัวเป้าจากทางด้านโอซาซูนาครับสำหรับเรทราคาเมกาในตอนนี้ครับ จากราคาแรกที่อยู่ที่ราคาครึ่งครบลูกครับ แต่ในตอนนี้เองราคาก็ได้มีการขยับปรับลงมา ซึ่งในตอนนี้ก็เหลืออยู่เพียงแค่ราคาครึ่งลูกเท่านั้นครับ โดยที่ในอัตราการจ่ายราคาค่าน้ำผลแทนในตอนนี้ ถ้าเราทางฝั่งของสเปนครับเรทราคาค่าน้ำครับถ้าเราอยู่ทางฝั่งของสเปนครับเรทราคาค่าน้ำที่เราจะได้ก็จะได้อยู่ที่ราคา 1.99 แต่ถ้าเราทางฝั่งของโครเอเชียในตอนนี้นะครับเรทราคาค่าน้ำที่เราจะได้ก็จะได้อยู่ที่ราคา 1.94 และสำหรับกับกระแสทิศทางในฝากฝั่งต่างประเทศในตอนนี้เองนะครับกระแสที่ออกมาก็แบ่งออกเป็น 2 กระแสครับโดยกระแสแรกก็ได้มีการปรับตัวในกระแสของทิศทางในราคาที่จะออกมาเสมอกันครับและอีกหนึ่งกระแสก็ได้มีการเอ็นเอียงไปทางฝั่งของโครเอเชียในตอนนี้ครับและแม้ว่ากับกระแสและการเจอกันในช่วงหลังๆ ทางฝั่งของทัพกระทิงดุสเปน อาจจะยังไม่เคยแทบเอาชนะโครเอเชียไปได้ก็จริงนะครับแต่กับด้วยเรทราคานะครับที่ก็ยังเปิดมาให้ทางฝั่งของสเปนเป็นต่อ ในมุมมองส่วนตัวของผมเองแล้ว ผมก็ยังคงมองว่ามันก็ยังพอมีมุมนะครับ ที่ทางฝั่งของทัพกระทิงดุสเปน จะเก็บชัยชนะประเดิมสนามในแมตช์แรกได้ เพราะอย่างน้อยๆในการจัดทัพ ผมก็ยังมองว่าแนวรุกของสเปนก็ยังคงดูดีกว่าครับ ดังนั้นในเกมคู่นี้ผมจึงขอมองไปที่อยู่ทัพกระทิงดุบู๊ได้ดีสุดๆครับ เกมต่อมาคู่ที่ 3 นะครับ ก็จะเป็นเกมในกลุ่ม B หรือกลุ่ม Group of Death อีกหนึ่งคู่ครับ โดยในเกมนี้ทัพอัสซูรี่ทีมชาติอิตาลีก็จะพบกับทางด้านแอลเบเนีย ซึ่งในราคาแมกันกดเกมในเรทราคาแรกที่เปิดมานะครับ ในตอนนี้ก็อยู่ที่ราคา 1 ลูกควบ 1 ลูกครึ่งครับ และถ้าเราจะมาดูผลงานของทางฝั่งของอิตาลีนะครับ ในปีนี้พวกเขาก็มาในฐานะแชมป์เก่าที่จะมาป้องกันแชมป์ในศึกยูโร 2024 ในหนนี้ โดยที่ผลงานจาก 5 เกมหลังนะครับ ถ้าจะเทียบกันกับฟอร์มระหว่างของทั้ง 2 ทีมแล้ว ทางฝั่งของทัพอาซูรี่อิตาลีก็ยังคงมีผลงานที่ดูดีกว่าทางฝั่งของแอลเบเนียนะครับ เพราะจากใน 5 เกมที่ลงสนามนะครับ ผลงานของอิตาลีก็ยังคงมีผลงานที่ยังคงไม่แพ้ใคร และแม้ว่าจะมีเกมที่เสมอให้กับทางด้านยูเครนและตุรกีมา 2 เกมก็ตามครับ แต่กับในผลงานในเกมนัดล่าสุด อิตาลีก็เพิ่งจะเรียกความมั่นใจมาได้ ด้วยการเอาชนะบอสเนียมาได้ด้วยสกอร์1-0ครับสำหรับผลงานของแอลเบเนียนะครับกับศึกยูโรรอบคัดเลือกในหนนี้ก็ถือว่าทีมพวกเขาก็มีเซอร์ไพรส์และหักปากกาเซียนมาอย่างงดงามเลยครับ เพราะจากการที่แอลเบเนียก็ผ่านเข้ารอบมาได้นั้น พวกเขาก็ผ่านเข้ามาได้ในฐานะของแชมป์กลุ่มครับ โดยที่ก็ปล่อยให้ทางฝั่งของเช็กและโปแลนด์ก็ต้องขับเคี่ยวกันเพื่อแย่งเป็นอันดับที่ 2 และอันดับที่ 3 ของกลุ่มกันเองครับ ซึ่งถ้าเราจะมาดูผลงานของทางฝั่งแอลเบเนียครับ แม้ว่าผลงานในช่วง 5 เกมหลัง พวกเขาจะมีสะดุดเสมอให้กับทางด้านหมู่เกาะแฟโรมา 1 เกม แล้วก็แพ้กับชิลี กับสวีเดนในเกมอุ่นเครื่องมา 2 เกมติดต่อกันก็ตามนะครับ แต่กับผลงานใน 2 เกมหลังครับแอลเบเนียก็ยังกลับมาแก้ตัวได้ด้วยการเอาชนะมาได้ทั้งลิเตนสไตน์และทางด้านอาเซอร์ไบจานครับ ซึ่งกับสถิติผลงานที่สำคัญของทางฝั่งแอลเบเนียนั้นก็คือ พวกเขาก็ยังไม่แพ้ในเกมอย่างเป็นทางการมาแล้วถึง 7 เกมติดต่อกันครับ และถึงแม้ว่าผลงานของแอลเบเนียครับจะเก็บชัยชนะมาได้ 2 เกมติดต่อกัน แต่ถ้าเราจะดูกับสถิติผลงาน head to head ในการเจอกันนั้น ทางฝั่งของแอลเบเนียก็ยังเป็นรองทางฝั่งของทัพอาซูรี่อิตาลีอยู่หลายช่วงตัวเลยครับ เพราะจากสถิติผลงานในการเจอกัน 4 ครั้ง ทางฝั่งของอิตาลีก็เป็นฝ่ายเก็บชัยชนะไปได้ทั้งหมดทั้ง 4 ครั้งเลยครับ โดยที่ในเกมนัดล่าสุดที่เจอกันครับ ทางแอลเบเนียก็แพ้กับอิตาลีไปด้วยสกอร์1-3 และสำหรับในการคาดการณ์กับ 11 ตัวจริงของทั้ง 2 ฝั่งนะครับ ซึ่งถ้าเราจะมาดูในฝั่งของอิตาลีนะครับ ในเกมนัดนี้พวกเขาก็น่าจะมาในระบบ 3-4-2-1 ครับ โดยตัวผู้เล่น 11 ราย ที่กุนซืออย่างลูเซียโน สปาเลติจะจัดลงมานั้น ก็คาดว่าผู้รักษาประตูก็น่าจะเป็นทางด้าน มือหนึ่งอย่างเจียนลูจิ ดอนนารุมาครับ ส่วนในแผงเซนเตอร์แบ็ก3รายก็จะมีอเล็กซานโด ปาสโตนีกับมาติโอ ดาเมียน จากทัพงูใหญ่อินเตอร์มิลาน ส่วนอีกหนึ่งรายก็จะเป็นปราการหลังจากโตริโนอย่างอเล็กซานโด บูออนจอโนครับ ส่วนในแผงมิดฟิลด์ก็จะมี 2 ตัวผู้เล่นจากทัพงูใหญ่อินเตอร์มิลานอย่างอเล็กซานโด ดิมาโกกับทางด้านนิโคโล บาเลล่าครับ ส่วนอีก 2 รายก็จะเป็นจิโอวานี่ ดิลอเรนโซจากนาโปลี และจอร์จินโยจากไอ้ปืนใหญ่อาร์เซนอลครับ ส่วนใน 2 ตัวทำเกมในแนวรุกก็จะเป็นดาวิเด ฟาเตซี่ที่จะได้ยืนคู่กับดาวเด่นประจำทัวร์นาเมนต์ของอิตาลีในหนนี้ อย่างทางด้านเฟเดริโก เคียซาโดยที่ก็จะมีศูนย์หน้าตัวเป้าจากอาตาลันตาอย่างเจลูกา สกามาก้าเป็นหอกตัวเป้าล่าตาข่ายในนัดนี้ครับ ส่วนทางฝั่งของแอลเบเนียนะครับตาดังของทีมกับยูโรหนนี้ก็จะเป็นศูนย์หน้าตัวเป้าอย่างอามาโด โบรจาครับ ส่วนในแผนที่กุนซืออย่างซิวินโยจะจัดทัพมาในนัดนี้ก็น่าจะเป็นระบบที่ใช้งานมาตลอดอย่าง 4-2-3-1 ครับ โดยผู้รักษาประตูก็จะออกสตาร์ทโดยเอทริด เบริชาผู้รักษาประตูมือกาวจากเอมโปลี ส่วนใน 4 แผงรับก็จะมีทางด้านเอลซีด ฮูไซ มาริโอ มิตัช เบยัช ชิมสตี และอาเดียนอิสมาลีครับส่วนในตำแหน่งคู่มิดฟิลด์ตัวรับในนัดนี้ก็จะเป็นหน้าที่ของคริสเตียนอัสยานีกับทางด้านอิลแบรามาดานีครับถัดมาก็จะเป็นตำแหน่ง3ประสานตัวปั้นเกมในนัดนี้ก็จะออกสตาร์ทโดยจาเซอร์อาซานีตัวรองเซเฟลี่และนาดิมบารามีตัวปั้นเกมจากซาโซโลจากอิตาลีครับและที่จะขาดไม่ได้ศูนย์หน้าตัวเป้าก็จะเป็นทางด้านอาบาโดโบรจาศูนย์หน้าจากเจ้าสัวน้อยฟูแลมดาวเด่นของอาเวเดียประจำยูโร 2024 ในหนนี้ครับและสำหรับเรทราคาเมกาในตอนนี้ครับกับเรทราคาที่ให้มาในเรทราคาแรกนั้นในตอนนี้ราคาก็ยังคงอยู่เท่าเดิมครับซึ่งก็คือราคา1ลูกควบ1ลูกครึ่งโดยที่ในอัตราการจ่ายราคาค่าน้ำผลแทนในตอนนี้ครับถ้าเราอยู่ทางฝั่งของทัพอาซูรีอิตาลีเรทราคาค่าน้ำที่เราจะได้ก็จะได้อยู่ที่ราคา 2.00 ครับแต่ถ้าเราอยู่ทางฝั่งของแอลเบเนียในตอนนี้เรทราคาค่าน้ำที่เราจะได้ก็จะได้อยู่ที่ราคา 1.93 ครับและสำหรับกับกระแสทิศทางในฝากฝั่งต่างประเทศในตอนนี้กระแสที่ออกมาก็ยังคงมีการเอียงไปในทางฝั่งของทีมอิตาลีมากกว่าในตอนนี้ครับซึ่งถ้าเราจะเอาผลงานของทั้ง2ทีมนั้นมาเปรียบเทียบกันก็ต้องยอมรับนะครับว่าทางฝั่งของอิตาลีก็ยังคงมีผลงานที่เหนือกว่าทางฝั่งแอลเบเนียอยู่ทุกกระบวนท่าเลยครับแต่กับเรทราคาที่เปิดออกมาในตอนนี้ซึ่งถ้าเราจะมาเปรียบเทียบกับผลงานของทางฝั่งอิตาลีเองแล้วกับราคาที่ให้มานั้นในมุมมองของผมเองผมก็ยังคงมองว่ามันก็ยังคงจะดูสูงเกินไปสักหน่อยนะครับเพราะว่าในเกมนัดนี้เองครับทางฝั่งของผู้เป็นรองอย่างอาร์เมเนียก็น่าจะออกมาเน้นตั้งรับเพื่อรักษาโมเมนตัมให้ได้ในนัดนี้ที่อย่างน้อยๆพวกเขาก็จะต้องไม่แพ้ขาดกระจายประเดิมสนามในเกมแรกก่อนให้ได้นะครับและแถมในตอนนี้ครับด้วยกับราคาที่ค่าน้ำก็ยังจ่ายให้ทางฝั่งของอาร์เมเนียเป็นฝ่ายที่ได้ราคาค่าน้ำที่น้อยกว่าด้วยอยู่แบบนี้ดังนั้นทางที่ดีครับด้วยเรทราคาที่เปิดออกมาให้ดูสูงเกินไปผมก็ขอเชียร์ฝั่งผู้เป็นรองอย่างแอลเบเนียนัดนี้น่าเชียร์กว่าครับดังนั้นกับการชี้ชัดของผมในเกมคู่นี้ผมจึงขอชี้ชัดไปที่ยูแอลเบเนียเชียร์ได้ครับ และก็มาถึงเกมในคู่ที่ 4 ครับ กับเกมกระชับมิตรที่ทางฝั่งของโคลัมเบียจะพบกับทางด้านโบลิเวีย และสำหรับราคาไมก้าที่ให้มานะครับ ในเรทราคาแรกตอนนี้ก็อยู่ที่ราคา 2 ลูกครับ ซึ่งถ้าเราจะมาดูสถิติในตอนนี้นะครับ ก็ต้องยอมรับนะครับว่าทางฝั่งของโคลัมเบียนั้นก็ยังมีผลงานที่ข่มกว่าทางฝั่งโบลิเวียอยู่พอสมควร เพราะจากผลงานการลงสนามใน 5 เกมหลังของทางฝั่งโคลัมเบียครับ พวกเขาก็เก็บชัยชนะไปได้ทั้งหมดทั้ง 5 เกม โดยที่ผลงานใน 2 เกมหลังสุดครับ แม้ว่าจะเป็นเกมในนัดอุ่นเครื่องก็ตาม ทางฝั่งของทัพโคเคนโคลัมเบียก็ยังสามารถเอาชนะทัพผีดิบโรมาเนียมาได้ด้วยสกอร์ 3-2 และก็ปิดท้ายด้วยการบุกไปเอาชนะสหรัฐอเมริกามาได้คาลังถึงสกอร์ 5-1 เลยครับ ส่วนผลงานของทางฝั่งโบลิเวียในตอนนี้ครับ ซึ่งก็อย่างที่ผมก็ได้บอกไปแล้ว ว่าผลงานของพวกเขาในตอนนี้ก็ช่างแตกต่างกันกับทางฝั่งของโคลัมเบียอย่างสิ้นเชิงเลยครับ เพราะจาก 5 เกมหลังโบลิเวียก็เก็บชนะมาได้จากเกม ที่เอาชนะสมันน้อยอย่างทางด้านอันดอร่ามาได้เพียงแค่เกมเดียวครับ ส่วนในผลงาน 2 เกมหลังสุดครับ ก็เป็นเกมที่ทางด้านโบลิเวียก็แพ้กับเม็กซิโกไป 1-0 แล้วก็แพ้กับทางด้านเอกวาดอร์ไปอีกด้วยสกอร์ 3-1 ครับ ซึ่งถ้าเราจะมาดูสถิติผลงาน head to head ในการเจอกันในตอนนี้นะครับ จากสถิติที่ออกมาก็ไม่ใช่ว่าทางฝั่งของโคลัมเบียจะเหนือกว่าอยู่เพียงแค่ผลงานเท่านั้นครับ เพราะจาก head to head ในการเจอกันที่ผ่านมานะครับ ผลงานของโคลัมเบีย ก็ยังข่มทางฝั่งของโบลิเวียอย่างมิดเลยนะครับ โดยที่สถิติ 10 ครั้งหลังสุดที่เจอกัน ทางฝั่งของโคลัมเบียก็ยังสามารถเอาชนะโบลิเวียไปได้ถึง 7 ครั้งครับ และอีกหนึ่งอย่างครับ และทางฝั่งของโคลัมเบียก็ยังไม่เคยแพ้กับทางด้านโบลิเวียมาเลยแม้แต่เกมเดียวครับ ซึ่งกับผลงานในการเจอกันในเกมนัดที่ผ่านมานะครับ โคลัมเบียก็เป็นฝ่ายเอาชนะโบลิเวียไปได้ด้วยสกอร์ 3-0 ครับ และสำหรับเรทราคาไม้กั้นที่ให้มาในตอนนี้ครับ ราคาที่ให้มานั้นก็ยังคงอยู่ที่ราคา 2 ลูกครับ โดยที่ในอัตราการจ่ายราคาค่าน้ำผลแทนในตอนนี้ ถ้าเราทางฝั่งของโคลัมเบียครับ เรทราคาค่าน้ำที่เราจะได้ก็จะได้อยู่ที่ราคา 1.86 แต่ถ้าเราทางฝั่งของโบลิเวียในตอนนี้ครับเรทราคาค่าน้ำที่เราจะได้ก็จะได้อยู่ที่ราคา 1.97 ครับ ซึ่งถ้าเราจะดูจากผลงานของทางฝั่งโคลัมเบียที่ออกมาในตอนนี้ครับ มันก็แทบจะไม่มีมุมไหนเลย ที่ทางฝั่งของโบลิเวียจะพลิกเอาชนะโคลัมเบียไปได้ในนัดนี้ แต่ถ้าเราจะดูจากเรทราคาที่ให้มา เกมในคู่นี้ก็เป็นอีกหนึ่งเกมครับที่ราคาก็ดูจะเปิดมาโหดเกินไปสักหน่อยครับ เพราะอย่างน้อยๆผลงานในการเจอกัน4เกมหลัง ก็จะมีเพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นครับที่ทางฝั่งของโคลัมเบียก็ที่จะสามารถยิงชนะโบลิเวียขาดเกิน 2 ประตูขึ้นไปได้ ดังนั้นครับในเกมคู่นี้ทีมที่ผมให้เลือกเชียร์ผมก็ขอเลือกอยู่ทางฝั่งโบลิเวียไม่เสียใจครับ และก่อนที่เราจะจบคลิปของเราในวันนี้นะครับ เราก็มาสรุปแนวทางการชี้ชัด ที่ผมและทีมงานก็ได้ฝากให้ไว้เป็นแนวทางกันก่อนนะครับ โดยเกมคู่แรกครับฮังการีจะพบกับสวิตเซอร์แลนด์ ซึ่งกับแนวทางของผมเองในเกมคู่นี้ก็อยู่ทางฝั่งสวิตเซอร์แลนด์ครับ โดยก็ให้ต่อไปที่ราคาปอปาตากลม เกมคู่ที่ 2 ครับ ทัพกระทิงดุสเปนก็จะพบกับทางด้านทัพตาหมากรุกโครเอเชีย ซึ่งกับแนวทางของผมเองในเกมคู่นี้ครับ ก็ให้อยู่ทางฝั่งของทัพกระทิงดุสเปน โดยก็ให้ต่อไปที่ราคาครึ่งลูกครับ เกมคู่ที่ 3 ครับ อิตาลีก็จะพบกับอาร์เมเนีย ซึ่งกับแนวทางของผมเองในเกมคู่นี้ครับ ก็ให้อยู่ทางฝั่งของแอลเบเนีย โดยก็ให้รองไปที่ราคา 1 ลูกควบ 1 ลูกครึ่งครับ คู่สุดท้ายท้ายสุดครับ โคลัมเบียก็จะพบกับทางด้านโบลิเวีย ซึ่งกับแนวทางของผมเองในเกมคู่นี้ก็ให้อยู่ทางฝั่งของโบลิเวียครับ โดยก็ให้ลองไปที่ราคา 2 ลูกควบ 2 ลูกครึ่ง และก่อนจะจากกันครับ หากพี่ๆท่านใดมีเกมคู่ไหนที่อยากให้ผมหาข้อมูลหรือวิเคราะห์เพิ่มเติม ก็สามารถแอดไลน์มาได้เลยนะครับ ที่ Line ID @s74 ตัว หรือพี่ๆครับก็ยังสามารถสแกน QR Code ที่ทางทีมงานก็ได้ฝากขึ้นให้ไว้ได้เลยนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการวิเคราะห์ฟุตบอลในค่ำคืนนี้ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งกดหัวใจ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้ากับช่องศุภชัย บอลเด็ดกับแนวทางดีๆสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ